สวัสดีค่ะ นี่อยู่ช่องเจ๋งเป้ง Amazing วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะคุณพ่อ
วันนี้เราก็มาหา อะไรทานกันนอกบ้านนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นร้านอาหารอีสาน ชื่อว่าร้านส้มตำเจ๊พรซอยบ่อนไก่นะครับ
ซอย 10นะคะ
ซอย 10ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงทางด้านนี้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่ามีอาหารอะไรบ้างน่าทานนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับตอนนี้ก็อาหารมาครบแล้วนะครับ อาหารค่อนข้างที่จะมาเร็วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมา ลองชิมนะครับ ว่ารสชาติอาหารเป็นยังไงนะครับ อ้าวคอหมูย่างมาแล้ว
ชอบ
ข้าวเหนียว เดี๋ยวเราลองมาชิม ไหลบัวก่อนนะครับ ไหลบัวราคาเท่าไหร่ลูก
อันนี้ 90 บาทนะคะทุกคน
เป็นไหลบัวกุ้งสดมี อะไรนะมะกอกด้วยนะใช่ไหมเนี่ยเอามะนาวนี่วะ
มะนา ว
ลองชิมดู รสชาติ เข้มข้น หอมน้ำปลาร้า
ก็ ใช่ ไหลบัวก็กรอบดี
ขออนุญาตใช้มือ มันดีไหม ลองกุ้งสดนะ ต่อไปอะไร อันนี้ดีกว่าไอ้ คอหมูย่างนะ คอหมูย่างเท่าไหร่นะ
60 บาทค่ะ
อันนี้เขามีน้ำจิ้มนะ น้ำจิ้มแจ่ว คอหมูย่างหอมรสชาติหอมหอมหวาน เขามีน้ำจิ้มอีกอันหนึ่งอ่ะ ตรงมาหน่อย มาแบบเดียวกันมั้ง เป็นไงคอหมูย่าง
อร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็หอมกลิ่นถ่านนะ
ย่างเตา เตาฟืน
ใช่
เตาไอ้เนี่ยเตาถ่านนะ ลองปลาดุก
น้ำ
ย่างนี่ราคาเท่าไหร่นะ
อันนี้ขนาด ราคาตามขนาดตัวนะคะ
ขายตามน้ำหนัก
หืม ร้อน
หอมแบบสมุนไพรนะ
แต่ร้อนมากนะ
หอมแบบสมุนไพรขอจำพริกแจ่ว
อร่อยนะทุกคน
นี่หอม หอมแบบตะไคร้ สมุนไพร อันนี้ต้ม แซ่บอะไรนะ ใส่เห็ดฟางแล้วก็เห็ดอะไรเนี่ยออรินจิป่ะเนี่ยหรืออะไร นางไอเห็ดเข็มทองป่ะหรืออะไรเนี่ย
ไม่ใช่ไหลบัวละ
ไม่ใช่ มีเห็ดฟางด้วยเดี๋ยวลองกระดูกหมูนะ เดี๋ยวลองกระดูกหมู เดี๋ยวซดน้ำลองซดน้ำดูก่อน
เรากินน้ำดูนะ อืม
รสชาติ จัดจ้าน กระดูกหมูอ่อน กระดูกหมูอ่อน
<laughs> พูดผิดนะ อืม
ดีนะ
ดีครับ ร้อนเนี่ย
อันนี้
เอ่อ
ไก่ทอดบวกเห็ดมีเห็ดด้วยต้องใช้มือ น่าจะเป็นเห็ดนางฟ้า จิ้มไก่ แป้งกรอบ ใส่ เป็นอะไรเนี่ยใบเตยด้วย ใบเตยกรอบก็ลองดูนะ <laughs> มีอะไรมีไก่นะ อ๋อนี่ไงเป็นปีกไก่เพื่อนๆปีกไก่ ใช่ไหมกรอบนะ
อร่อยอะ
อันนี้จิ้มไก่นะ
กรอบดีอะ
ตำไหลบัวอร่อย
ใช่
เดี๋ยวขอกินก่อนแล้วกันนะ
จะกินกันนะคะ
เดี๋ยวกินยาวๆไป
หัวเราะอะไรวะ วันนี้
เดี๋ยวได้ที่จริงจังเลย ไปไงเข้าไปไง กินแบบเซ็งชีวิตเรา
ก้างโดนก้าง
ลองชิมนี่ ต้มแซ่บ
อร่อยไหมฮะ
อืม
อร่อย
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยว
ลำขนาด
รสชาติแซ่บไหม เป็นไงครับเป็นไงครับ <laughs> อร่อย 25 อีก5 บาทมีป่ะเก็บตังค์อ่ะ
ไม่พบเหรียญ
มีป่ะในกระเป๋ามี5 บาทไหม
ผลว่ามาแต่เช้าเลยนะวันนี้ ปลาตัวใหญ่เนื้อมันเยอะเนาะ
ครับ
ว่าปลาตัวใหญ่เนื้อมันเยอะดี
ครับ ขายดีนะยายนะ
จ้า
หนึ่งสองสาม
ค่ะ ล้างมือ ก็มีลงชื่อด้วยนะคะ นี่เราลงไปแล้วลงชื่อนะคะ
ค่ะ
เป็นไง <laughs> รสชาติอาหารวันนี้
<laughs> อร่อยค่ะ
ถูกปากนะ
ค่ะ
วันนี้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
ก็ทั้งหมดวันนี้นะคะ ก็ ทั้งหมดก็ 415 บาทนะคะทุกคน
ก็ราคา อาหารที่นี่ก็40-50 บาทครับ40-50 บาทเป็นหลักก็มี100 กว่าบาทก็มีเป็นพวกยำทะเลอะไรเงี้ยครับ ก็ร้าน เจ๊พร ส้มตำร้านส้มตำเจ๊พรบ่อนไก่นะครับ ก็เปิด 10 โมงถึง 3 ทุ่ม
สองทุ่ม
อ๋อ 2 ทุ่มเนาะอ๋อ
สองทุ่มสองทุ่ม
2 ทุ่มปิดวันอังคารปิดวันอังคารเขามีเดลิเวอรี่ด้วยนะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเอาโถ วันนี้ต้องกินไม่หมด เยอะอาหารเขาจานใหญ่แต่ราคาถูกนะครับ เพื่อนๆถ้าเกิดอยากจะมาทานร้านอาหารอีสานแบบดั้งเดิมนะครับก็แนะนำร้านนี้นะครับ ก็ กด GPS มา ส้มตำเจ๊พร บ่อนไก่สัตหีบนะครับ วันนี้จะฝากอะไรเพื่อนๆอีกไหม
ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ไม่ฝากอะไรเหรอ
<laughs> อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกับช่องเจ๋งเป้งก็ Amazing เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเจ๋งเป้งก็ Amazing ด้วยนะคะทุกคน
ลืมบอกเพื่อนไปว่าวีลแชร์ก็มาทานได้นะครับ โอเคครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ